ไก่ สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปาดหรือปาดเสี้ยววะ
สุกบ่
สุก แม่ <laughs> ถือกลางภูเลย
ปาดกลาง อุ๊ย จนสิ <coughs> เละตัวนั้น สุก
ถือกลางภูเลยว่ะ
บ่กลางดอกนี่ ได้ โอ้
ว้าว
โอ้ รอบนี้ได้กินแซ่บแล้ว
หล่อนเลยว่ะ
อันไหนเห็นปาดกลางโค้งหั่นแกะเหรอ กินแล้วบ่ แกะออกบ่
ถือ ถือถือมินมิน
หน่วยนั้นก็สิบ่สุกบ่ คันสุกส่ำมันก็ส่ำนี้มันเละเลยเดะบัด
ขอเบิ่งก่อน
โอ๊ย หน่วยน้อยแท้วะ
โอ้ยมองงาม ฉ่ำเลย
ของแท้เนาะรอบนี้เนาะ
อืม แบบนี้ของแท้เลย
อุ๊ย ของอาว เออ ลืมบอกเลาเด้อ เบิ่งแกะเบิ่ง
จักมื้อ
อุ๊ยเรา
เอาส่งมื้อใดวะ
เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานก่อน
ฮอดแล้วบ่วะ
เมื่อวานก่อน หรือเมื่อวานวะ
ฮอดหรือยังวะ
ต้องถามเบิ่งซะก่อน ออกกลิ่นไป เพราะว่าลูกมันน้อยหั้นนะ มันก็เลย พอแล้ว มีแค่นี้บ่
เห็นบ่
เห็น ฉ่ำๆเลย โอ้ สวยงามอยู่ งามเบิดจ้ะ
ฉ่ำเลยรอบนี้
อันนี้แบบหวานเลยอะ ของแท้
ไข่กินได้บ่วะ
บ่ได้ไข้ไหม
ฮะ
บ่ได้เป็นไข้ เป็นหวัด เป็นไข้บ่
จักแล้ว
โลด เอา เอาลูกนั้นมาดูดิ อืม เอาไว้มื้ออื่นเละ เนี่ย มื้ออื่นเละเลย
เอามากันนะ
หนูว่ามันได้แล้วล่ะ
ว่าป่ะอันนี้มืออื่น
เอาเฉาะดูก่อน นิดเดียว นิดนึง มันก็แกะคายยังไหน โอ้ย แกะเลยจ้ะ พรุ่งนี้เละ แกะเลยจ้ะ พรุ่งนี้เละจ้ะ อุ้ย ของอาต้องอันนี้นะ
โทรโทรบอกเราเลยนะแก้ได้แล้ว
ห้าห้านาทีแล้วนะ
บ่เป็นหยังต้องบอกเราว่าแก้ได้เลย
เพราะว่ามันลูกน้อยแม่นบ่
อืม
แต่ว่ามันพูน้อยเนาะ โอ้ย ปาดทุเรียน
โอ้โทษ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 
คือจั่งฟงฟ้าวแท้ <laughs> หิวบ่ อืม เอาไปพรุ่งนี้เละเลย ส่ำนี้ล่ะ พอแล้ว มันสิเละปาดนี่ก็พอ เหลียวบ่เห็นบ่
โอ้ โอ้ยจะมาเป็นแนวไหนมือก็ได้
อืม อันเนี้ยพอดี
เละแล้วตัวนี้ฮะ
อืม มื้อเช้ามันบ่ทันได้กิน แหวะออกก่อน เออ แหวะออก ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ใจเย็น ได้กิน ได้กิน ไม่หมด ไม่หมด คือบ่เคี่ยวให้แกะนี่ก็บ่เละเลยตัวนี้ เป็นปลาแดกพู้นแหล้ว
เนี่ยสับ
บอกเซ็กเบ็ก ส่ำนี้พอดี
โอ้ย ขาดเชือก
ปานนั้นสิเป็นพ่อค้าทุเรียน
มีดมันบ่แข็งไหมเลยเสียว <coughs> มีดปอกทุเรียนต้องซื้อพิเศษป่ะ
หัวแหลมแหลมบ่ มีดปอกทุเรียนว่าติ ซื้อมีดมาไว้ท่าแล้วเนาะ ทำสั่นเหมือนคนหิวเหล้าแท้ อู้ มือใหม่สั่น <laughs> ปาดจั๊วะ เออ แล้วก็จั๊วะทั้งนี้ เออ นั่นแหละ โอ้ โอ้ โอ้
ว่าสิบ่กินเนี่ย
กินเลย เอาไว้มื้ออื่นนิ่มเลยนี่ พอดีกิน สักพูไหม
อืม เป็นหวัดพี่น้องกินรสละ เบื่อเหลือเกิน
เอาไว้เละแท้ๆ
ว่า บ่มั่นใจในเจ้าของ คิด